คำว่าไร้สติไร้ปัญญาเนี่ยสุภาพที่สุดแล้ว ไม่สามารถสรรหาคำไหนที่ที่สุภาพมากกว่านี้แล้วขับรถมาเรามากีดขวางขบวนเสด็จของสมเด็จพระเทพเนี่ยพร่ำเพรื่ออีกแล้วนะเป็นการใช้สิทธิ์เนาะอ้างสิทธิ์ของตัวเองอย่างพร่ำเพรื่อแล้วก็ใช้คำว่าประชาชนอย่างพร่ำเพรื่อมากเลยเป็นกล้อง
การขับ
ซี ซี ที วี นะคะเผยออกมาให้เห็นว่าการเดินทางของขบวนเสด็จเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้มีการปิดจราจรใดๆอาจจะมีการทำให้จราจรชะลอตัวเนี่ยก็เพียงแค่สามสิบเอ็ดวินาทีว่าแยกไฟเขียวไฟแดงบางบางแยกเนี่ยยังยาวกว่าสามสิบเอ็ดวินาทีเลยเนาะแต่ว่าสงสัยจะไม่ได้รีบจริงนะเพราะว่าจากการติดจราจรแค่สามสิบเอ็ดวินาทีนะคะแต่ว่าพูดวนไปวนมาพูดตั้งหกสิบกว่าวินาทีเนี่ยว่าสุดท้ายจริงๆคือไม่ได้รีบอ่ะถ้าไม่ได้รีบแล้วคุณมาป่วนทำไม ถ้าไม่ได้รีบแล้วคุณมาขับรถขวางขบวนเสด็จทำไมคนอื่นก็จะไปทำภารกิจกันแต่พวกคุณจะทำอะไรอ๋อใช่คุณก็ทำภารกิจของคุณเหมือนกันภารกิจในการสร้างคอนเทนต์มีขบวนเสด็จอะมันไม่ได้เป็นการใช้อำนาจของสถาบันคือมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการปกป้องอารักขาบุคคลที่เป็นคนสำคัญของประเทศ ซึ่งประเทศอื่นๆเขาก็ทำกันเออ Google มีนะ Google มีลอง search ดูว่าในประเทศต่างๆเนี่ยเขามีกระบวนการในการเอ่อ motorcade เนาะหรือหรือเอ่อขบวนในการรับรองดูแลผู้คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศกันยังไงเปิดเปิดใจเปิดตาเปิดสมองบ้างจะได้รับรู้ว่าชาวบ้านชาวช่องชาวโลกอื่นเนี่ยเขาก็มีมันไม่เกี่ยวละว่าคุณเป็นเยาวชนคุณเป็นเด็กหรือคุณเป็นอะไรแต่ว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ไร้สติแล้วก็ไร้ปัญญาคิดไม่ได้จริงๆทำไมประเทศไทยเราถึงมีกลุ่มคนแบบนี้อยู่อันนี้ต้องตั้งคำถามเด็กเรียนรู้จากพฤติกรรมมันมีคนที่มาแสดงพฤติกรรมสันดานแบบนี้ให้เด็กเห็นเด็กมันถึงเชื่อว่าทำอย่างนี้แล้วทำได้ไงคนที่เป็นไอดอลคนที่อยู่ในแสงแล้วออกมามีพฤติกรรมแบบนี้มาส่งเสริมมาประกันตัวเขาเนี่ยคือใครคือกลุ่มคนไหนคนเหล่านั้นล่ะค่ะที่เป็นหนึ่งในต้นต่อที่มันทำให้เกิดเยาวชนกลุ่มนี้มามีคนมาบอกว่าเกิดในอนาคตเนี่ยเด็กยุคใหม่ไม่ได้มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมเหมือนคุณก็คือเป็นคนไร้สติไร้ปัญญากันหมดเลยไหม แทนที่ผู้ใหญ่อย่างเราในทุกวันนี้จะมีพื้นที่พูดคุยกันทั้งสองฝ่ายเข้าใจความคิดซึ่งกันและกันผมไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำของน้องทั้งสองเลยนะแต่ถ้าผมเป็นรองโฆษกจะไม่ใช้คำพูดแบบนี้ขอโทษนะคะคำว่าไร้สติไร้ปัญญาเนี่ยสุภาพที่สุดแล้ว ไม่สามารถสรรหาคำไหนที่ที่สุภาพมากกว่านี้แล้วนะคะและอย่ามาบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของเด็กมันเป็นเรื่องของเยาวชนมันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องมารับฟังเด็กคือบางทีอ่ะอย่าใช้คำว่าเด็กอย่าใช้คำว่าเยาวชนพร่ำเพรื่อ แล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ทะลุวังไปละลานพรรคการเมืองตอนที่เขาจัดตั้งรัฐบาลกันน่ะแล้วใช้ความเป็นผู้หญิงเป็นอาวุธด้วยนะตอนนั้นนี่คือตำรวจมาโดนตัวไม่ได้กรี๊ดอย่างกับโดนน้ำร้อนลวกเราดูเราเห็นภาพกับตาเขาแทบจะไม่ได้สัมผัสไม่ได้อะไรเลย กรี๊ดเกินจริงเนี่ยอันนี้ใช้ความเป็นผู้หญิงเนี่ยมาเป็นเกราะกำบังมาเป็นข้ออ้างพร่ำเพรื่อในการมีพฤติกรรมแย่ๆเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดอย่ามาพูดว่าโอ้ยเด็กถ้าอีกหน่อยเขาไม่ได้มีแนวคิดอนุรักษ์นิยม อันนี้ไม่เกี่ยวกับอนุรักษ์นิยมหรือไม่อนุรักษ์นิยมเลย อย่าอย่าเอามาคละรวมกันค่ะ คนที่มีหัวใจมีความคิดก้าวหน้าเนี่ยเน่ก็เชื่อว่ามีหลายคนที่มีการปลูกฝังมีการปลูกฝังสันดานดีๆมามีมารยาทดีๆมาพ่อแม่เขาคงเลี้ยงมาดีอ่ะ คุณมีอคติกับสถาบันอะไรอันนั้นเป็นเรื่องของคุณโอเคเราพยายามที่จะเคารพในความเชื่อของคุณ แต่วิธีการแสดงออกของคุณมันผิด ไม่ว่าจะในตำแหน่งไหนก็ตามเน่พูดในฐานะที่ตัวเน่เองก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง เน่รับไม่ได้เน่รับไม่ได้ที่ประเทศไทยเราจะต้องมีกลุ่มคนที่ไม่อยากเรียกว่าเยาวชนหรือว่าอนาคตของชาติอะเพราะตอนนี้อนาคตดูมืดดูมืดมนมากนะถ้าเยาวชนคิดไม่ได้อย่างนี้เรามีระบบเรามีระเบียบเรามีวัฒนธรรมเรามีกฎมีเกณฑ์อย่าสร้างอนาธิปไตยอย่าสร้างอนาคีให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา คุณไม่ว่าจะอ้างอะไรคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งนี้กับประเทศไทยของเรา